สวัสดีค่ะ ณเดชน์โผล่โมเมนต์ ณเดชน์เล่าโมเมนต์ได้อุ้มน้องแอบิเกล ถ้ามีลูกเองคง กระแสคลิปเป็นไวรัลหลังคู่รักซุปตาร์ ณเดชน์ ญาญ่า ผลัดกันอุ้มแอบิเกล ทำเอาพระเอกหนุ่มณเดชน์หลงความน่ารักไม่ไหว โดนตกเพิ่มอีกหนึ่งราย แต่ที่ทำเอาเจ้าตัวไม่คาดคิด การอุ้มเด็กคนหนึ่งก็ปวดแขนได้ไม่น้อย ก่อนกลับกันกับหวานใจญาญ่าที่อุ้มเด็กได้สบายมาก หนุ่มณเดชน์เล่าถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ว่า น่ารักมากครับ แล้ววันนั้นเพิ่งตื่น กลัวน้องร้องไห้ก็เลยยังไม่กล้าเข้าไปอุ้ม แต่พอสักพักก็ค่อยเข้าไป หนักมากรู้สึกว่าถ้าตัวเองมีลูกต้องฟิตกว่านี้ แต่ญาญ่าอุ้มสบายมาก แล้วผมคือยกเวทมาทั้งชีวิต การยกเด็กคนหนึ่งทำไมปวดแขนขนาดนี้ ถ้ามีลูกคงต้องทำการบ้านให้ดีหน่อย ได้อุ้มแล้วก็อบอุ่น คือน้องเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว อัธยาศัยน้องดี น้องคุยเก่ง คุณแม่คงสอนมาดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ